หน่วยที่ สาม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาจารย์พิริยาพร สุวรรณไตร
ความหมายของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือแนวทางการดำเนินชีวิต และการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง ประกอบด้วยหลักสามห่วง คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง โดยต้องอยู่บนเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างสมดุล มั่นคง และยั่งยืน พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ
ความพอประมาณ ความพอดีที่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่นการผลิตและการบริโภคที่พอดี ความมีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียง โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง และผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง การเตรียมพร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สอง เงื่อนไข ความรู้ ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน และความรอบคอบในการนำมาพิจารณาเพื่อวางแผนและปฏิบัติ คุณธรรม การมีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต อดทน เพียร และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
หลักการสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ การใช้จ่ายและการบริโภคให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่น้อยหรือมากเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง ความมีเหตุผล การตัดสินใจต่างๆ ต้องมีเหตุผลประกอบอย่างรอบคอบ โดยคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น สาม การมีภูมิคุ้มกันในตนเอง การเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งจากภายในและภายนอก
การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของการใช้ธรรมพ่อแม่ธรรมอย่างเช่น การใช้จ่ายก็ประหยัดลดความฟุ่มเฟือย และทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวางแผนการเงิน การประกอบอาชีพก็ทำอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองให้มีรายได้เพิ่มพูน การดำเนินชีวิตก็ละเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์ แข่งขันอย่างรุนแรง และประพฤติตนตามหลักคุณธรรมและศาสนา การวางแผนก็ดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง และสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างสมดุล
ตัวอย่างการนำไปปฏิบัติ เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในภาพเกษตรกรรม โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนต่างๆ เช่น สระเก็บน้ำ ปลูกข้าว ปลูกพืชผัก และที่อยู่อาศัย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เช่น โครงการฝนหลวง โครงการแก้มลิง และโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา ที่เป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชนและสังคม การส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนรู้จักพึ่งตนเอง มีความสามัคคี และร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยเน้นการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีเหตุผล การพึ่งตนเองในครัวเรือน การทำเกษตรพอเพียง การสร้างอาชีพและรายได้เสริม การออม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดังนี้
หนึ่ง ส่งเสริมการรวมกลุ่มและความสามัคคี จัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครหรือเครือข่ายช่วยเหลือกันในชุมชน ส่งเสริมการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน เช่น การแบ่งปันผลผลิต หรือการช่วยเหลือเมื่อประสบปัญหา รักษาสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน
สอง สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและอาชีพ สนับสนุนการผลิตสินค้าในท้องถิ่น และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการทำเกษตรพอเพียง ปลูกพืชที่เพียงพอต่อการบริโภคก่อน สร้างอาชีพเสริมและช่องทางการตลาดที่หลากหลาย เพื่อลดความเสี่ยง
สาม พัฒนาองค์ความรู้และภูมิปัญญา จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างสมาชิกในชุมชน ส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาชุมชน
ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกป่า หรือการจัดการขยะ ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน และพลังงานทางเลือก ห้า ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ลด ละ เลิกอบายมุขและความฟุ่มเฟือย ส่งเสริมการใช้จ่ายอย่างประหยัดและการออมทรัพย์ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
ประโยชน์ของการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ลดปัญหาหนี้สิน สมาชิกในครอบครัวและชุมชนมีรายได้เพียงพอต่อการใช้จ่าย สอง สร้างความมั่นคง ครอบครัวและชุมชนมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและอาหาร สาม มีความสุขและสุขภาพดี ลดความเครียด มีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทั้งในครอบครัวและชุมชน สี่ เป็นอิสระ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ห้า ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ชุมชนมีความเข้มแข็ง และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาที่ยั่งยืน คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี เป็นแนวทางหนึ่งที่สอดคล้อง และสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส โดยทั้งสองแนวคิดต่างมุ่งสร้างความสมดุลในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความเจริญเติบโตที่มั่นคงในระยะยาว
ความสอดคล้องของหลักการ หนึ่ง ความพอประมาณ การดำเนินชีวิตและการพัฒนาที่พอดี ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่เน้นการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพ สอง ความมีเหตุผล การตัดสินใจโดยคำนึงถึงเหตุและผล รวมถึงผลกระทบทั้งบวกและลบ เป็นรากฐานสำคัญในการวางแผนพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้สามารถจัดการทรัพยากรและความเสี่ยงได้อย่างรอบคอบ สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี การเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการสร้างความสามารถในการปรับตัว และบริหารความเสี่ยงของสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สี่ มิติทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจพอเพียง เน้นมิติทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ซึ่งถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างความยั่งยืนของชุมชนและประเทศ แม้ว่าใน เอส ดี จี เอส มิติวัฒนธรรมจะแฝงอยู่ในเป้าหมายต่างๆ ห้า ความรู้และคุณธรรม การมีองค์ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานสำคัญในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติ ซึ่งช่วยให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
ความสำคัญในระดับสากล หนึ่ง สหประชาชาติได้ให้การรับรองปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางหนึ่งในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส สอง ประเทศไทยได้เสนอหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในเวทีโลก แนวคิดนี้ช่วยให้ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา มีแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างสมดุล และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก
ตัวอย่างการพัฒนาที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงและ เอส ดี จี เอส ด้านเกษตรกรรม หนึ่ง เกษตรผสมผสานหรือทฤษฎีใหม่ ส่งเสริมการทำเกษตรที่หลากหลาย เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและเศรษฐกิจ สอง เพิ่มมูลค่าผลผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบท้องถิ่น เช่น การทำสินค้าจากกกหรือสมุนไพร ให้อยู่ในรูปแบบที่ทันสมัยและมีคุณภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่าและรายได้ สาม การรวมกลุ่ม เช่น สหกรณ์ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในการซื้อขาย และการเข้าถึงปัจจัยการผลิต
ด้านเศรษฐกิจและรายได้ หนึ่ง การสร้างรายได้ในชุมชน เช่นโครงการที่เกี่ยวกับการทำกระติบข้าว ที่มีส่วนของกลุ่มผู้ปลูกกก และผู้ผลิต สอง ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พัฒนาทักษะและความรู้แก่กลุ่มอาชีพในชุมชน เพื่อยกระดับจากกลุ่มอาชีพ สู่การเป็นวิสาหกิจชุมชนที่สามารถแข่งขันได้ สาม การค้าและการลงทุน ส่งเสริมให้ภาคการค้าและภาคการลงทุนในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต หนึ่ง การศึกษา ส่งเสริมโอกาสในการศึกษาที่เท่าเทียม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สอง โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาระบบสาธารณูปโภค และบริการพื้นฐานให้เพียงพอและปลอดภัย เช่น การพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ เอส ดี จี สิบเอ็ด สาม การบริหารจัดการองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล
ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การจัดการทรัพยากร ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน สอง พลังงาน พัฒนาระบบพลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ เอส ดี จี เจ็ด สาม การจัดการของเสีย ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการจัดการของเสียในชุมชนและเมือง
ตัวอย่างกรณีศึกษา เศรษฐกิจพอเพียงสามารถจำแนกได้หลายรูปแบบ ทั้งในระดับบุคคล ครัวเรือน หรือระดับชุมชน ซึ่งเน้นการดำเนินชีวิตตามหลักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตนเอง ควบคู่ไปกับความรู้คู่คุณธรรม ตัวอย่างที่พบได้บ่อย ได้แก่
ชนะเลิศประเภททฤษฎีใหม่ นายจันทีประทุมภา เริ่มทำพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ เหตุผลเพื่อปฏิบัติตามแนวพระราชดำริในหลวง เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจครอบครัว ข้าว สิบ ไร่ ทับ ผลิตเฉลี่ย ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมทับไร่ ปลูกพืชร่วมนา สระน้ำ สาม บ่อ ขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตร ฝน ชลประทาน พืช สอง การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ สร้างอาหารไว้กินเองในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย ทำให้พอมีพอกิน เหลือแจกจ่าย ที่สำคัญคือ ไม่โลภมาก สอง ความมีเหตุผล ทำเกษตรให้ได้ประโยชน์คุ้มค่า ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม เพาะพันธุ์ปลูกไม้ยืนต้นให้อากาศร่มรื่น
โครงการปทุมธานีโมเดล ออกคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
การแก้ไขปัญหาการระบายน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตกรุงเทพและปริมณฑล จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนในการร่วมกันรักษาความสะอาดตามคูคลองต่างๆ รวมถึงเรื่องการรื้อถอนบ้านเรือนประชาชนที่มาสร้างรุกล้ำริมคลองก็ดำเนินการควบคู่กันไป เมื่อไม่นานมานี้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองหนึ่งบริเวณพื้นที่สาธารณะในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ได้รับการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยแหล่งใหม่ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัย ได้มีการจัดทำโครงการปทุมธานีโมเดลขึ้น โครงการพัฒนาชุมชนริมคลองต่างๆ เห็นได้ว่าเกิดประโยชน์มากที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์ อันดับแรกคือการปรับปรุงภูมิทัศน์ ความสะอาดการถูกสุขลักษณะสุขอนามัย และที่สำคัญประชาชนที่เคยอยู่อาศัยในพื้นที่ที่ผิดกฎหมาย ได้มีที่อยู่ที่มีความมั่นคงแข็งแรงและถูกกฎหมาย มีความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัย ก็จะช่วยให้สถาบันครอบครัวมีความแข็งแรงมากขึ้น และจะสามารถสร้างความมั่นคงในด้านอื่นๆต่อไปได้
ใบงาน หนึ่ง ให้ยกตัวอย่างการปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไข สอง ให้นักศึกษาวางแผนการใช้เงินในหนึ่งสัปดาห์ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สาม ให้ยกตัวอย่างการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต สี่ ให้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย กับการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
จบการนำเสนอ สวัสดี